อ่ะทฤษฎีแรงจูงใจ สกินเนอร์เคาะระฆังเก้งเก้งเก้งน้ำลายไหลได้เคยไหม ทฤษฎีทาง พฤติกรรมโซเชียล พฤติกรรมสังคมนะคะ social cognitive learning นะคะพฤติกรรมพวกนั้น เวลาเอามาใช้กับสถานการณ์ทางการพยาบาลก็ไม่ต้องไปเคาะให้หนูฟังให้หนูให้หมานะเราก็จะมาตั้งเงื่อนไขทางการพยาบาลถ้าหนูทำแบบนี้ได้ครูจะให้คะแนนนะอย่างเงี้ยนะครั้งต่อไปหนูทำแบบนี้ครูก็จะให้คะแนนอีกพอถึงเวลาหนูจะทำแบบนี้นะคะครูแล้วเดี๋ยวหนูจะได้คะแนนใช่ไหมคะเนี่ยคือ เราเอาทฤษฎีนั้นไปไว้กับสถานการณ์ใหม่เราก็จะสามารถใช้ เรียกว่าเหมือน borrow theory ที่อาจารย์อธิบายนะคะมันก็จะใช้ได้ มา assumption assumption ภาษาไทยเรียกว่าข้อตกลง ข้อตกลง ไม่ต้องเถียง จำสั้นๆข้อตกลงไม่ต้องเถียง ครูบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเถียงไหม มันคือข้อตกลงก่อนจะเป็นข้อตกลงนักทฤษฎีทุกทฤษฎีเขาจะมีข้อตกลงของเขาอยู่ค่ะ assumption คือความเชื่อเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ต้องยอมรับต้องยอมรับใช้คำนี้นะต้องยอมรับเวลาจะเรียนทฤษฎีอะไรครูบอกว่าให้ทำตัวเป็นเด็กหัวอ่อนเชื่อตามนั้นเลยค่ะต้องยอมรับเขานะคะต้องยอมรับว่ามันเป็นจริงจึงจะยอมรับทฤษฎีที่เราเรียนได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นั้นจริงนะคะถ้าไลนินเจอร์ก็จะบอกว่า ทุกคนทุกคนมีสามารถที่จะให้การดูแลสุขภาพตนเองเป็นการดูแลพื้นฐานที่ติดตัวมาแต่กำเนิดตามวัฒนธรรมของคนคนนั้น ถ้าเราเชื่อเราก็ต้องเชื่อว่าคนทุกคนไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเองถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ มีเจตนาดีในการดูแลนะคะเพราะฉะนั้นข้อตกลงเบื้องต้นจึงอยู่บนพื้นฐานของความรู้หรือความเชื่อก็คือ world view ของนักทฤษฎีนะคะ เป็นค่านิยมส่วนบุคคลที่เป็นที่ยอมรับกันนะคะ แม้ว่า มันตกนะเนี่ยแม้ว่าข้อตกลงนั้นนะคะพิมพ์ตกนะ แก้ได้ก็แก้นะคะแม้ว่าข้อตกลงนั้นอาจจะไม่สามารถทดสอบได้นะคะแต่ก็สามารถโต้แย้งในเชิงปรัชญาได้ นะคะนี่คือข้อตกลงนะทุกทฤษฎีเดี๋ยวไปเรียนปุ๊บจิ้มหาเลยข้อตกลงทฤษฎีนี้คืออะไร อ่านทฤษฎีสองทฤษฎีมีข้อตกลงไหมเมลลิสเจอไหม เมลลิสเจอข้อตกลงไหมคะ หนูยังไม่เจอค่ะครูเดี๋ยวหนูไปหา เพนเดอร์เจอข้อตกลงไหม มีค่ะ มีแม้ทฤษฎีจะมีข้อตกลงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ข้อตกลงคืออะไรไม่ได้นะ อาจารย์อธิบายแล้วนะต่อไป concept คือไอ้แต่ละบล็อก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 นั่นนะคะแต่ละก้อนก้อนก้อนนั่นคือ องค์ประกอบหรือส่วนประกอบของปรากฏการณ์ที่จำเป็นต่อการทำความเข้าใจสิ่งนั้น ทฤษฎีอะสมมติว่าปลายทางมันคือ การดูแลแบบผสมผสาน ครูยกตัวอย่างไลนิงเจอร์เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ครูไม่ได้สอนไลนิงเจอร์ เพราะว่าครูจะไปสอนบทที่ครูบอกว่าครูจะ ไปสรุปสุดท้ายว่าเราจะเอาทฤษฎีไปใช้วิจัยอะไรยังไง ตอนท้ายอะค่ะครูก็เลยตัดไลนิงเจอร์ทิ้งไปหนึ่งทฤษฎีปีนี้ครูไม่สอนนะคะครูก็เลยเอาไลนิงเจอร์มายกตัวอย่างนิดนึงนะคะ จะได้แบบแล้วก็ค่อยไปดูทฤษฎีอื่นอีกทีนะ แนวคิดที่มันเป็นนามธรรมฝังอยู่ใน การรับรู้ของนักปรัชญานั้นนะคะมันจะถูกเอามา เขียน นะคะเอามาเขียนเอามาบรรยายนะคะให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อให้ ผ่านประสาทสัมผัสอะค่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมนั้นๆจะบอกยังไงเดี๋ยวยกตัวอย่างลงไปข้างในเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้น นิยาม เวลามีแนวคิดปุ๊บจะรู้จักแนวคิดมันคืออะไรตัวนั้นมันคืออะไรความรู้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องให้ความหมาย กำหนดความหมายมันขึ้นมาว่าคำนั้นมันหมายถึงอะไรเพื่อให้สื่อสารกันได้รู้เรื่อง สมมติเราพูดถึงว่าหนูจะศึกษาความสุขค่ะ นิยามความสุขของหนูคืออะไร ความสุขของเราความสุขของเราไม่เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะทำนิยามศัพท์มันก็เลยมีคำว่านิยามศัพท์เชิงปฏิบัติการก็คือความสุขหมายถึงตืดตืดตืดงานวิจัยเรื่องนี้การศึกษาเรื่องนี้บอกว่าความสุขแบบคือหมายถึงแบบนี้ก็เชื่อแบบนี้วิจัยอื่นจะไปบอกความสุขหมายถึงอะไรก็ไปว่ากันไป ใช้คนละทฤษฎี ฟลอเรนซ์ไนติงเกลพูดถึงการพยาบาล ว่าการพยาบาลหมายถึงหนึ่งอย่าง ไลนิงเจอร์พูดถึงการพยาบาลอีกอย่างหนึ่ง เฮนเดอร์ก็อีกอย่างหนึ่งเมลลิสก็อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าการพยาบาล แต่ละทฤษฎีนิยามไม่เหมือนกัน นั่นแหละคือนิยามที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจกับความหมายของทฤษฎีที่เราเรียน ต่อไปตัวประหลาดของเราก็คือ proposition หรือ statement นะคะ มันคือข้อความที่แสดงความสัมพันธ์ก็คือไอ้ลูกศรนั่นแหละแต่แทนที่ทฤษฎีจะเขียนแค่ลูกศรแล้วจบทฤษฎีเขาจะเขียนต่ออธิบายว่าลูกศรนี้หมายถึงอะไรเหมือนที่ครูบอกว่าลูกศรหมายถึง เป็นความสัมพันธ์ เป็น กลไก เป็นกลไกก็ได้เนาะสมมติว่า ถ้าเราบอกว่าทำไมแผลสกปรกถึงได้ติดเชื้อเนี่ยเราก็อธิบายกลไกว่าเมื่อเชื้อโรคเข้าไปร่างกายมีการตอบสนองกระบวนการแมคโครฟาจตอบสนองแบบนี้นะคะตัว killing เป็นแบบนี้แล้วมันก็เลยเกิด Infection อันเนี้ยเรียกว่า statement นะคะ ตัวทฤษฎีก็จะบอกไว้เหมือนกันค่ะ ตัวทฤษฎีก็จะบอกไว้เหมือนกันว่าทำไมไอ้ต้นทางมันเกิดแล้วปลายทางมันจึงเกิด ตัวทฤษฎีจะบอกไว้ ถ้าเจอข้อความแบบนี้เราเรียกว่า statement เดี๋ยวแบบฝึกหัดครูจะให้หา statement ด้วยนะ ครูจะให้หา concept จากบทความด้วยนะคะ จะทันเปล่าไม่รู้ไป ต้องรีบนะคะ สมมุติว่าเขาชอบยกตัวอย่าง สมมุติว่าบ้านคือทฤษฎีนะคะ เวลาที่เราจะแยกบ้านออกมาเป็นส่วนๆ เราก็จะบอกว่าบ้านมีองค์ประกอบสำคัญคือเสาหลังคา แล้วก็ผนังสมมุติอย่างนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บ เสาหลังคาผนังเนี่ยเปรียบเหมือนอะไรคะ concept แล้วตัว concept นั้นเสาคืออะไรล่ะ หมายถึงอะไร มันประกอบไปด้วยอะไร มันทำหน้าที่อะไร อันนี้เราเรียกว่า definition คือความหมาย เสาคืออะไรอ่ะ หลังคาคืออะไรอ่ะ อิฐคืออะไร อธิบายมาให้ละเอียด อธิบายมาให้ชัดว่ามันหมายถึงอะไร มันมีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันมีลักษณะอย่างไร ประกอบไปด้วยอะไร ลักษณะอย่างไร นึกถึง concept คุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตประกอบไปด้วยคุณภาพชีวิต6ด้าน ก็จะบอกก่อนว่าคุณภาพชีวิตคือการรับรู้ของบุคคลนั้นที่มีต่อสภาวะณตอนนั้นว่าตนเองรู้สึกพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ ประกอบไปด้วยนะคะ ด้านร่างกาย ด้านจิตใจนะคะ ด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ ตืดๆๆไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละด้านก็ลง detail ด้านร่างกายหมายถึงการที่บุคคลคนนั้นมีกำลังร่างกายวังชาสามารถประกอบกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครเนี่ยค่ะ มันก็จะลงไปในรายละเอียดเหล่านั้น ทฤษฎีก็จะบอกแบบนี้ ทุกทฤษฎีเลย คนที่ทำทฤษฎีอยู่น่าจะรู้ว่าเขาจะลงรายละเอียดลงไปในแต่ละ definition นะคะ concept เมื่อกี้ครูบอกว่าผนังอิฐถูกไหมถ้าทฤษฎีก็จะบอกไปด้วยประกอบไปด้วย concept ใหญ่ๆ คราวนี้ครูก็จะมาพูดถึงภายใน concept ภายใน concept นะคะ มันอาจจะมีองค์ประกอบเล็กๆข้างในที่มีโครงสร้างคล้ายๆกับทฤษฎีได้ อย่างเช่นผนังอิฐเป็นหนึ่ง concept ของทฤษฎีถูกไหม แต่ถ้าเป็นโมเดล อาจจะเป็นส่วนองค์ประกอบเดียวหรือ concept เดียวที่อยู่ในทฤษฎีนั้น แล้วมาแยกย่อยว่าผนังอิฐแบ่งออกเป็นก้อนอิฐสองก้อนที่ถูกเชื่อมด้วยปูน โดยคนเป็นคนสร้างทำให้ออกมาเป็นผนัง มันเหมือนโมเดลซ้อนโมเดล เรียกว่า เรียกเหมือนมันเหมือน theory ซ้อน theory ตัว theory ที่น้อยกว่าเรียกว่าโมเดล พอละ อธิบายเยอะกว่านี้ งง เอาใหม่มันเป็น subset หน้าตามันเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเป็น theory สมมตินะ บอก theory มันจะมีองค์ประกอบไอเนี่ย concept A B C D อ่ะองค์ประกอบมันจะเยอะ header มีเยอะไหม กี่ตัวไม่รู้1 2 3 4 5เหมือนจะประมาณสัก10 11อะไรประมาณเนี้ย Meury มีเยอะไหม เยอะแยะเลย awareness อะไร หลายอย่างเลยนะคะ ตั้งหลายตัว theory โครงสร้างมันเยอะ โครงสร้างแบบนี้ค่ะ แต่ในขณะที่ concept หนึ่งตัวเนี่ย B หนึ่งตัวเนี่ย ตัวมันเองอ่ะก็อาจจะมีข้างในที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้แต่มันอาจจะมีเล็กๆ มีแค่สักสองก้อนที่เชื่อมโยงกัน เราเรียกว่าโมเดลหรือสองสามก้อนที่เชื่อมโยงกัน ไม่ซับซ้อนเรียกว่าโมเดล ที่ครูบอกอ่ะโมเดลยังเล็กอยู่ ทำไปทำมาเดี๋ยวงอกเงย concept เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อีกหน่อยฉันก็จะเป็นทฤษฎี นักทฤษฎีจะเริ่มสร้างมาตั้งแต่สร้างโมเดลก่อนค่ะ อาจจะมีแค่ concept ตัวหนึ่งกับตัวสองเอาไปทดลอง เอาไปทดสอบซ้ำเอ้ยงอก concept ตัวที่สามมางอก concept ตัวที่สี่มา ก็กลายเป็นใหญ่ ๆ ก็กลายเป็นทฤษฎีค่ะ โอเคนะครูพูด concept แล้วครูพูดโมเดลแล้วครูพูด theory แล้ว ตามที่ครูเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นหมดแล้วนะ assumption ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ Phenomena อย่าลืมนะ phenomena กลับมาพูดอีกทีหนึ่งคือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในธรรมชาตินะคะ ถ้าเราจะศึกษาเราก็ควรจะศึกษา phenomena ที่เราสามารถเข้าถึงได้ผ่านประสาทสัมผัสของเรานะคะ นะคะ อย่าไปศึกษาอะไรที่มัน ไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ คราวนี้สถานการณ์ที่เรา ปฏิบัติการพยาบาลเนี่ยนะคะ มันก็ไม่พ้น phenomena ที่เกี่ยวเนื่องของสี่ paradigm นี้ ถ้ามอง paradigm paradigm คือ อภิกระบวนทัศน์ภาษา เราได้ยินตั้งแต่ป.ตรี จริงป่ะอภิกระบวนทัศน์อะ ได้ยิน ตัวเองไปดูสิชี้ที่อาจารย์เขาสอนทฤษฎีการพยาบาลอะไรนะวิชาอะไรวะ มโนมติ ใช่ไหม ประมาณปีหนึ่งเทอมสอง ไม่ก็ปีสองเทอมหนึ่งไม่เกินเนี้ยนะคะ เรียนมโนมตินะคะ ก่อนเรียน nursing process อะเราจะเรียนประวัติศาสตร์ฟลอเรนซ์ไนติงเกลอภิกระบวนทัศน์คนสุขภาพ เนี่ยเราเรียนมาแล้วตั้งทุกคนนะคะ อาจารย์จะบอกว่าพอเราเรียน concept แล้วทำใจให้ว่างๆ แล้วบอกว่าเฮ้ยคนก็คือถ้าพูดกันง่ายๆ คนก็คือหนึ่ง concept นั่นแหละ แต่มันใหญ่ไง มันใหญ่มันครอบทุกทฤษฎีเลย มันครอบทุกทฤษฎีเลย เพราะทุกทฤษฎีล้วนแต่พูด Concept ที่อยู่เล็กๆในคนในพยาบาลในสุขภาพในผู้รับบริการทั้งสิ้น มันใหญ่ที่จะคุมทุกทฤษฎีเลย ยกตัวอย่างนะก่อนจะมาพูดตรงนี้ยกตัวอย่างไปนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ย ไลนินเจอร์ต่อให้คุณไปพูดทฤษฎีความเชื่ออะไรของคุณก็ช่างสุดท้ายคุณก็พูดถึงคนอยู่ในตัวทฤษฎีคุณ สุดท้ายคนคือบุคคลครอบครัวกลุ่มคนจะให้ความหมายว่าเป็นใครก็ช่าง แล้วก็สุขภาพคุณก็พูดถึงสุขภาพอยู่ดี คุณก็พูดอะไรก็ไม่รู้108 1,009แต่ทั้งหมดนี้รวมๆก็คือมิติของสิ่งแวดล้อม คุณพูดถึงการดูแลตั้ง 2-3 อย่างแต่สุดท้ายมันก็คือ nursing คุณพูดถึงสุขภาพก็จะเป็นจะตายจะยังอยู่พูดตั้งแต่ holistic healthcare well-being disability dying and death ตั้งแต่เนี่ยจนตายเลยสุขจนตายอะนะคะ ก็คือสุขภาพ เพราะฉะนั้นไอ้สี่มิตินี้เราจึงเรียกมันว่าจริงๆอะถ้าดูโดยโครงสร้างมันอะมันก็คือ concept ของ environment concept ของ person concept ของ health concept ของ nursing นั่นเองแต่พอมันไปคลุมทุกทฤษฎีแล้วเราเลยเรียกมันชื่อใหม่มันใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นว่า paradigm paradigm พอมันมีหลายๆ paradigm ก็เลยเรียกมันว่า meta paradigm ใหญ่ๆ paradigm ใหญ่ๆหรือ concept ใหญ่ๆคราวนี้รู้จัก paradigm ยัง paradigm shift นะคะ นะ paradigm shift เปลี่ยนไปอ๋อนี้ มัน change ไปมัน move มัน mix ในนี้นะคะ paradigm shift ไป ไม่ใช่ shift จุดๆๆนะคะ ยังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหน อภิกระบวนทัศน์หรือว่า meta paradigm ก็คือเป็นกรอบเค้าโครงในการมองเห็นไหมคะเป็นกรอบพยาบาลน่ะ nursing theory ไม่ได้มองไปไกลมากกว่าคนสุขภาพสิ่งแวดล้อมเลยมันเป็นกรอบ4กรอบนั้นนะคะ แล้วมันก็เป็นการแสดงความสัมพันธ์นะคะคล้ายๆกับอธิบายว่าคนสุขภาพสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงทุกทฤษฎีจะพูดถึง นะคะ แล้วมันก็เป็นส่วนที่มันเป็นนามธรรมที่สุด นะคะ มันกว้างมาก พอมันเป็นนามธรรมปุ๊บมันต้องลงไปในรายละเอียดของแต่ละทฤษฎีเพื่อที่จะอธิบายความเป็นรูปธรรมหรือว่าลดทอนมันลงมาให้คนเข้าใจนะคะแต่ละทฤษฎีก็เลยไปลดทอนคนของแต่ละทฤษฎีก็เลยไม่เหมือนกันนะคะ กระบวนทัศน์นะคะก็คือพื้นฐานความเชื่อนะคะ ที่มีในใจของคนคนนั้นนะคะ เชื่อ เหมือน กระบวนทัศน์มันจะเป็นความเชื่อ ทางด้านคน ของคนที่มี world view นั้น world view นั้นใส่แว่นตา จะใส่แว่นตานี้ นะคะอาจเปลี่ยนแปลงได้เวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนคนเราเชื่อความเชื่อเราเปลี่ยนไหม เนาะเราเปลี่ยนศาสนาได้เลย ถูกปะ ความเชื่อเราก็เปลี่ยนนะคะเมื่อวันหนึ่งเรา เกิดเจอสถานการณ์อะไรเราเปลี่ยนใจเรามีเหตุผลความเชื่อเราก็เปลี่ยนนะคะแต่ตอนนี้นะตอนนี้ทุกคนมีความเชื่อ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ข้อตกลงของ concept มีข้อตกลงเชิงทฤษฎีก็มีค่ะถ้าเราเอาข้อตกลงมาอธิบาย ในเชิงของ meta paradigm ก็อาจจะบอกได้ว่าการพยาบาลเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นหายจากความเจ็บป่วย ใครเนี่ย ใครเชื่อแบบนี้ นักปรัชญาทางการพยาบาลคนไหนเชื่อแบบนี้ World view แบบนี้ การพยาบาลเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นหายจากความเจ็บป่วย ไนติงเกลเชื่อแบบนี้ไนติงเกลเชื่อในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมไม่หนาวไม่อุ่นไม่สกปรก ไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่ดีสะอาดอากาศถ่ายเทนะคะ นั่นคือ world view ของไนติงเกลที่เชื่อในมิติของสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ในเชิงของมิติพยาบาล พยาบาลเป็นสาขาวิชาและเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์การดูแลมนุษย์ในวัฒนธรรมที่หลากหลาย มโนทัศน์นะคะก็คือ concept เนี่ยก็เป็นคำที่แสดงออกหรืออธิบายถึงความคิดรวบยอดของลักษณะของตัว concept นั้นๆนะคะเป็นการให้ความหมายของมโนทัศน์หรือว่าแนวคิดนั้นๆเช่นคนหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะสมมุติยกตัวอย่างนะบอกว่าบุคคลหมายถึงกลุ่มคนครอบครัวชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลหรือผู้ที่ได้รับการพยาบาล อันนี้คือความหมาย เนี่ยเป็น definition concept ก็คือคน หรือว่ามโนทัศน์ก็คือคนสรุปมโนทัศน์กับ concept คืออันเดียวกันถูกไหม แต่มโนทัศน์ใหญ่กว่า มโนทัศน์มีแค่คนสุขภาพ มโนทัศน์มีแค่4อย่าง พาราไดม์มโนทัศน์มีแค่4อย่าง4อย่างรวมกันเรียกว่า meta paradigm อภิกระบวนทัศน์โอเคนะ ถ้าเป็นหนึ่งอันแบบนี้นะคะเราก็เรียกว่าหนึ่ง paradigm นะคะ อ่ะสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหมายถึงปัจจัยด้านกายภาพ เคมีชีวภาพที่ส่งผลกับการดำรงชีวิตหรือพัฒนาการ ของมนุษย์หรือบุคคลนะคะ สิ่งแวดล้อม จะเป็นทางกายภาพสถานที่นะคะ ที่ได้รับบริการนะคะอาจหมายถึงสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมที่มีผลต่อสุขภาพ อันนี้คือสิ่งที่เขาอธิบาย paradigm environment ไว้นะคะ paradigm นี้นะ สาม paradigm แล้วนะ สุขภาพ paradigm นี้อธิบายว่าสุขภาพหมายถึง กระบวนการ มีชีวิตนะคะ หรือการสิ้นสุดมีชีวิตนะคะ หรือสุขภาวะ ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้ได้รับบริการพยาบาลหรือพยาบาลเป็นผู้ตัดสินนะคะ คือถ้าเป็นสุขภาวะของผู้รับบริการผู้รับบริการก็เป็นผู้ตัดสินนะฉันดีฉันไม่ดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องของการประเมินสุขภาพโดยตัวพยาบาล พยาบาลก็จะเป็นคนที่จะตัดสินได้ว่า คนนี้ มีไข้ไม่มีไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราประเมินนะคะ สุขภาพ ส่วน nursing นะคะ หมายถึงการกระทำของพยาบาลที่เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ครูสอนเรื่อง pattern of knowing ไปนะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีความเชื่อมโยงกันระหว่าง paradigm นะคะ วิชาชีพพยาบาล นะคะ เกี่ยวข้องกับการดูแลและกระบวนการมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายครูถามว่า สัจพจน์นี้ เป็นสัจพจน์ที่แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่าง paradigm อะไรกับ paradigm อะไร เป็น nursing กับ health เห็นไหม กระบวนการมีชีวิตตั้งแต่สิ้นสุดสุขภาวะนะคะ